สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวพี่น้อยจะรีวิวที่ตลาดเนาะ ตลาดวันนี้นะคะ ทักทายนะคะเพื่อนๆ ทักทายเพื่อนๆ ที่อยู่ในไทยเราเนาะ แล้วก็ต่างแดนนะคะ ทักทายค่ะ คนก็จะเยอะๆ หน่อยนะคะวันนี้เนาะ เป็นวันหยุดนะคะ คนก็จะเยอะเป็นบางจุดนะคะ จะปีใหม่แล้ว ขอให้เพื่อนๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้ายังไม่รวยก็ขอให้มีเงินมีทอง เฮงๆ ปีใหม่ทุกคนเนาะ วันนี้ก็วัดดวงอีกวันหนึ่งเนาะ ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เสี่ยงดวงช่วงปีใหม่ด้วยค่ะ เผื่อโชคดี เผื่อโชคดีมีเงินเลี้ยงหมาแมวนะคะ บ้านพี่น้อยก็หมาแมวเยอะเนาะ จะเป็นมูลนิธิอยู่แล้วค่ะ ความใจอ่อนความขี้สงสารนะคะ ถ้าร่ำรวยได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สิ่งแรกที่จะนึกถึงก็คือหมาแมวเนาะ จะไปหาช่วยหมาแมวจรนะคะ เก็บมาเรียบที่สกลนคร สร้างมูลนิธิขึ้นมาเนาะ ซื้อที่สักแปลงหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ความฝันนะคะ ฝันลมๆ แล้งๆ เนาะ ทำบุญไม่เยอะก็ไม่ถูกนะคะ รางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เนาะ อย่างน้อยๆ ก็ได้เงินมาก็ซื้ออาหารไปให้หมาแมวนะคะ ที่สกลนครแล้วก็มีเยอะอยู่นะคะ หมาแมวน่าสงสารเนาะ ถ้าจะให้เลือกหมาแมวที่ว่าน่ารักสวยงาม แล้วก็หมาแมวที่พิการป่วยหนัก พี่น้อยขอเลือกอย่างที่สองนะคะ เพราะส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ เอามาดูแลรักษาเอาค่ะเพื่อนๆ ทำไปเนาะ แล้วแต่ว่าตามกำลังแรงทรัพย์ของเราที่หาได้ ไม่เดือดร้อนใครก็พอนะคะ ไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง ขอแค่ว่าแต่ละวันมีเงินซื้อข้าวกับข้าวให้หมาเนาะ แบบที่บ้านของพี่น้อยวันหนึ่งก็จะมาประมาณ 200 บาทค่ะ ข้าวนี่ก็จะ 3 โลนะคะ โครงไก่นี่ก็จะสี่ตัวนะคะ เอามาต้มแล้วก็สับๆ นะคะ ไม่ได้ให้กินกระดูกเนาะ แล้วก็บางวันก็เปลี่ยนเป็นปลาทู ปลาทูก็จะไปซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆมาค่ะเพื่อนๆ ไปซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆมานะคะ ไม่ได้ซื้อเป็นเข่งเป็นอะไรเนาะ เพราะว่าหมาแมวที่บ้านเยอะ ซื้อเป็นปลาทูสดๆแล้วมาแล้วก็มานึ่งค่ะ มานึ่งแล้วก็มาเอาก้างเอาอะไรออก แล้วก็มาตำใส่ครกนะคะ ข้าวก็จะหุงเนาะ ข้าวต้มรู้สึกว่ามันจะไม่กินแล้วค่ะ นางพากันกินนางก็จะท้องเสียนะคะเพื่อนๆ พี่น้อยก็เปลี่ยนมาหุงเหมือนเดิม ก็เปลืองอีกแล้ว เปลืองเหมือนเดิมค่ะ วันนี้คนเยอะนะคะที่ตลาดเนาะ จะเป็นวันหยุดนะคะ ตลาดพี่น้อยก็จะประมาณนี้เนาะ ตุ๊กแกพลาซ่าที่สกลนครนะคะ ทักทายนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆคนนะคะ